เป็นสภาพความเสียหายในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลตะโลฮะลอ อำเภอรามันจังหวัดยะลานะคะคุณผู้ชมคะบ้านถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหลังนับ10หลัง บางหลังน้ำพัดหายไปพร้อมกับทรัพย์สิน เหลือแค่พื้นบ้านค่ะ ไม่ใช่ตัวบ้านนะ พื้นบ้าน แล้วก็ยังมีร้านค้าที่ถูกน้ำพัดหายไปด้วย เจ้าของบ้านบอกว่าเพิ่งจะกลับเข้ามาในหมู่บ้านพอเห็นสภาพบ้านว่าเสียหายไปทั้งหลังแบบนี้เนี่ยสติสตังแทบไม่เหลือเลยนะคะ เพราะว่าทรัพย์สินทั้งหมดหายวับไปกับน้ำบ้านที่เสียหายยังคิดไม่ออกเลยว่า แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมแซม เงินเก็บที่มีทั้งหมดเนี่ยก็หายไปกับน้ำด้วยค่ะ
มองไม่เห็นทางเลยค่ะ ทุกอย่างคือมืดไปหมด ไม่ว่าจะมองทางไหน พอมาดูบ้านสภาพบ้านนะคะ ทุกอย่างคือลอยไปกับน้ำหมดเลย และให้กะเริ่มต้นยังไงดีอะคะ ช่วยหน่อยสิคะ ช่วยบอกทางให้หน่อยค่ะ เพราะว่าตังก็ไม่ใช่มีสักบาท มองอะไรมองไม่เห็นอะไรเลย มืดไปหมดเลยค่ะ ขณะยังอยู่อาศัยก็ยังมืดเลยค่ะ ไฟฟ้าก็ไม่มี
ในหมู่บ้านเดียวกันชาวบ้านนำทรัพย์สินมากองไว้ริมทางนะครับเพื่อทำความสะอาดครับชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านรู้สึกเครียดหลังถูกน้ำท่วมหนักซึ่งการช่วยเหลือยังเข้าไม่ถึงครับจึงต้องช่วยเหลือตัวเองไปก่อนปลอบใจซึ่งกันและกันไม่ให้เกิดความเครียดไปมากกว่านี้ครับ
ว่าดูสภาพร้องไห้บางคนเราหลายคนที่ว่าร้องไห้แต่ว่าเราก็พยายามปลอบใจว่าเราขนาดนี้นะแต่ว่าคนอื่นหนักกว่าอีกบ้านยังไม่เหลืออะไรของเราในบางทีบ้านยังเหลืออยู่ พยายามบางทีเราก็คุยไปร้องไปด้วยแต่ว่าพยายามให้ชาวบ้านคิดบวกไว้ก่อน
จริงๆก็มีข้อสังเกตนะคะว่าน้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านกำปงตำบลตะโลฮะลอเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก เพราะจากบันทึกที่เสาบ้านโบราณอายุกว่า 120 ปี เจ้าของบ้านนี่เขาเขียนไว้ด้วยปูนขาวที่เสาไม้ตะเคียนทอง บอกว่าชุมชนนี้เมื่อปี 2510 หรือ 56 ปีที่แล้วค่ะ เคยเกิดน้ำท่วมใหญ่มาแล้ว น้ำท่วมรอบนี้ระดับน้ำต่ำกว่าครั้งนั้นเพียงแค่นิดเดียวค่ะ
เขียนอันนี้เขียนว่าเลข10เลข10แต่ว่า ปีนั้นปี 2510 ของประมาณ ไม่ได้ขีดว่าประมาณกี่เมตรแต่ คาดการณ์ว่า จะถึงพื้นที่บ้านเนี่ยใต้บ้าน ประมาณ3 เมตรครึ่ง ถึงประมาณนี้
จังหวัดยะลาตอนนี้ภาพรวมน้ำลดลงแล้วนะครับถ้าไม่มีฝนเข้ามาเพิ่มคาดว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติในช่วง 1-2 วันนี้ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสครับพื้นที่ราบลุ่มในตำบลนานาคอำเภอตากใบ และตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกยังมีน้ำท่วมสูงกว่า 1 เมตรนะครับเพราะเป็นพื้นที่รับน้ำมาจากเทือกเขาที่ระบายมาจากอำเภอสุขีรินแล้วก็อำเภอแว้งบางจุดระดับน้ำสูงเกือบ 2 เมตรครับชาวบ้านเคลื่อนย้ายสิ่งของไว้ในที่สูงส่วนใหญ่รับมือได้ทันครับ
ค่ะ คือจะมีอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือที่ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส ตอนนี้น้ำก็ลดลงนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีถนนกับหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยโคลน ทรัพย์สินเสียหาย แล้วก็โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านไอบือแต่ก็เสียหายเช่นกัน ทั้งครูทั้งนักเรียนช่วยกันทำความสะอาดอยู่นะคะ ขณะที่ปภ.นราธิวาสก็ระบุถึงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรวมแล้ว 13 อำเภอ 77 ตำบลกว่า 500 หมู่บ้าน ประชาชนที่ได้รับผลกระทบมีมากกว่า 260,000 คนค่ะ และมีรายงานผู้เสียชีวิต 7 คน ตอนนี้ยังสูญหายอีก 1 คนด้วยค่ะ